โรงเรียนเทศบาล5วัดป่าจิตตสามัคคีบูรณาการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา
วันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 เวลา 9:29 นาทีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ร่วมเดินทางแสดงความยินดีกับนายอำนาจบุตรโต อันเนื่องในวาระโอกาสไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล ณ ห้องประชุมโรงเรียนกีฬาเทศบาล โดยมีนายชัชวาลวงศ์จร รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา ให้เกียรติเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับนายอำนาจบุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษาคนใหม่ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล ทั้งนี้คณะผู้บริหารเทศบาลนครนครราชสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมา ผู้บริหารและบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับนายอำนาจบุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น กับการมาดำรงตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้อันหนึ่ง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัดและระดับนานาชาติ จากการผลิตนักเรียนมุ่งสู่การเป็นนักกีฬาชนิดต่างๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และการมาบริหารครั้งนี้ของผู้อำนวยการสถานศึกษาคนใหม่ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล ของนายอำนาจบุตรโต จะมาพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโรงเรียนกีฬาเทศบาล และจะพัฒนาศักยภาพทุกด้านให้เป็นเลิศ ดังเช่นโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ทวีทรัพย์ธนาธรสิริยุทธรายงาน